ดีอยู่กับผมเจมซี่ แล้ววันนี้เนี่ย เราก็อยู่กันในรายการ JFV Channel ครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Natalia หัวเค
First, without mercy.
นี่แหละครับผม นี่ skin collector สวยว่ะทุกคน ดูดิ skin ฟรีเนี่ย เอาก็เท่ผมบอกเลยนะครับว่า Natalia เนี่ยช่วงนี้อาจจะเจอบ่อยๆนะครับผม เพราะว่า skin ฟรีครับ โอเคผมแล้วนี่ครับผมรายการอุปกรณ์ เนี่ยครับไม่ แต่ว่าผมอาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์นิดหน่อยนะผม เดี๋ยวผมจะขึ้นในใต้คลิปนะฮะช่วงนี้ก็อาจจะเจอ Natalia บ่อยหน่อยนะครับผม <laughs> โอ้ให้ตายเถอะเพราะว่าอะไรนั่นเหรอ ก็เพราะว่า skin ฟรียังไงล่ะ <laughs> นั่นไงกูว่านะ <laughs> กูเพิ่งพูดว่าเจอบ่อยไปไง โอ้โห เจอแน่นอนครับ โอเคครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วครับผมครับ skill หนึ่งมาก่อนแล้วก็ ทุกคนครับ ทุกคนว่ามันสวยปะ collector อ่ะผมว่าสวยอยู่นะ น่าจะสวยอยู่แหละ ไปกันเถอะ <laughs> แล้วก็ skill หนึ่งปุ๊บประมาณนี้ skill หนึ่งจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผม แล้ว skill ติดตัวของ Natalia ทุกคนเวลาเราอยู่ในหญ้าเป็นเวลา1วินาทีนะครับ เราจะทำการล่องหนนะครับผม แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 15% นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ไปดีกว่า เฮ้ยมาเฮ้ยคนห้าหมอมาแล้วอันนี้แล้ว combo Natalia ไม่ยากนะผมพุ่งไปตีประมาณนี้ฮะหรือไม่ก็จะเป็นการตีก็ค่อย skill พุ่งหนีก็ได้นะครับผมแล้วแต่ทุกคนจะเล่นนะมันอยู่ที่ step นะครับ อย่างนี้ตีตีแล้วพุ่งเห็นไหมทุกคนแค่นี้ฮะเวลาเราพุ่งโดนศัตรูทุกคน skill หนึ่งของเราเนี่ยมันจะพุ่งได้2ครั้งนะครับผม มันจะเอาอะไรแล้วเหรอ เอาบล่า มีใคร มีคน fight มีคน fight อย่างนี้ต้องมี first blood first blood แล้วต้องเป็นของเรา ปึ้งเรียบร้อยกำจัดไป Natalia ห้าว Natalia ห้าวห้าวหรอไปด้วยกันเลย <laughs> skill 2ก็ถือว่าสวยอยู่นะผมว่านะ หาตัวต่อครับ1วิ นี่แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น 15% นะแล้ววิ่งลงไปเลนล่างเลย ผมว่ารู้สึกว่าไม่มีใครอยู่เลนล่างแล้ว <laughs> ลาปูตายไปแล้วครับผม <laughs> ให้ตายเถอะ ไปครับผม ไปต่อฮะอย่าอยู่ที่เดิมฮะเพราะว่าเราเป็น roam ยังไงล่ะฮ่านี่แล้วก็ตีธรรมดาแล้วคนดูคอยดูนะตีธรรมดาปุ๊บพุ่งออกเห็นไหม combo ไม่ยากฮะตีธรรมดาพุ่งออกไปแค่นี้เองครับผมเพราะว่า combo Natalia เนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราปิดไม่ได้เนี่ยเราอาจจะตายเองนะฮะดังนั้น เราต้องเก็บ skill หนึ่งของเราไว้หนีเท่านั้นนะฮะ <laughs> ไม่ก็เอาไว้เข้าได้ผมแล้วแต่ทุกคนจะเล่นนะฮะ ลาปูลาปูตายแน่นอน เรียบร้อยอย่างนี้ลาปู ตายตายเรียบร้อย ไปต่อครับและ skill 2ของเราทุกคนมันจะเป็นการปล่อยหมอกนะฮะแล้วจะทำให้การโจมตีกายภาพธรรมดาเนี่ยจะไม่มีผลกับเรานะครับผมก็คือตีไม่เข้าแหละ ไปเลยครับผมต่อแล้วก็ไปต่อแล้วก็ไปฮะไม่ยากครับ Natalia อาจจะต้องฝึกนิดหน่อยนะครับเฮ้ยตายปะน่ะไม่ตายเดี๋ยวกูล้าให้ <laughs> Very good เลนล่างน่าจะ ไหวอยู่มั้ง <laughs> ไม่รู้ทุกคนเอ้ยตายมั้ยน่ะตายปะสวยแกคิดว่าผมทุกคนเอ้ย Natalia เหรอ Natalia เหรอจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ เมื่อจะเวล4วะเนี่ยโอ้โหลาปูอยู่นี่อ้าวตายเรียบร้อยเลนบนเรา มีคนไม่กลับมีคนไม่กลับเรียบร้อยอย่างนี้จะไปไหนละเจ้าน้องวิ่งเข้าไปทุกคนแล้วพุ่งเข้าไปถ้าเกิดไม่ทันนะ ฟึบ ตายไปซะโอเค ulti เรามาแล้วจ้า ulti ของเราเนี่ยทุกคนมันจะเป็นการแบบว่าคล้ายๆเราอยู่ในยานะก็คือรี skill อะเข้าใจปะรี skill อยู่ตัวของเรานะครับผมก็คือเหมือนหายตัวเหมือนเราอยู่ในยาอะไรประมาณนี้ทุกคนดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บหายตัวฟึบปึ๊บแล้วก็พุ่งตีแค่นี้ง่ายๆอะแค่นี้เลยแค่นี้คือปิดได้เลยครับต้นเกมอะไปต่อเลนล่างครับทุกคนเมื่อกี้รับบุกให้ตายแล้วผมเห็น มันน่าอยู่ในยาแหละมาจ้าคนไม่ทันนะทุกคนพุ่งไปเช็คพุ่ง เรียบร้อย <laughs> เขานึกว่า hack map เปล่าวะ <laughs> จะเอาปะล่ะไอ้เชี่ยโดนแล้วมาดิเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะไอ้เชี่ยไม่ทันแน่เลยไม่ถึง เฮ้ยเสียดายวะไม่ตาย โอ้โหมันมาเต็มเลยแบบไปเลยครับไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับ มันอยู่ตรงไหนวะ น่าอยู่ทางนู้นแหละผมว่านะ ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้า <laughs> ไม่ควรจะเอานะเมื่อกี้ มาดิครับ ดักไว้ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เคลียร์คลิปออกไปไปอย่าฮู้ โคตรสนุกอะผมเล่น Natalia แม่ง <laughs> เอ้ยตรงนู้นหรอไปแล้วเพื่อนรอแป๊บเดียวเรากำลังไป เดี๋ยวเราจะเพิ่งตายลงมาแล้วไม่ทันหรอกไปไหนแล้วฆ่าไม่ตายกูกำจัดนี่แหละ ไปแล้วจ้า ไม่มีอากูตายอีกแล้วเหรออะไรวะให้ตายเหอะ ไม่ไหวไม่ไหวใครเลยไม่ไหวทุกคนต้องรีบเคลียร์กิฟก่อนฮะอึ๊บไปไป ไป นี่แหละครับ combo Natalia ก็ไม่ยากทุกคนอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันยังไงนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น combo หนี combo ฆ่ามันทำได้หลายอย่างทุกคนเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะฟรีสไตล์นะครับ โอ้บวกกันอีกเยอะอะไรครับเนี่ยมาแล้วจ้าจะคู่ มา จะคู่ ก็สนุกในเกมนี้ ให้ตายนะ ไปไหนจ้าน้องมาที่ขาว่าตายเออ แรงจี้ปายฮัลโหลแรงไปหรือเปล่าเอามันเอามันหรืออยากตายเป็นเพื่อนกัน เฮ้ยเฮ้ยเกินไปได้เอ้ยได้สองว่ะสวยครับสวยครับ เฮ้ยตายเพราะความห้าวฮะเอ้ยเล่นบนไหวมาหน้า1-1เปล่า เฮ้ยไม่ใช่1-1แล้วเมื่อกี้เห็นเงาใครไม่รู้ มา Natalia แน่นอนอย่างนั้น ไปรีบไปทุกคนกำลังไปช่วยไป ไปตายเฮ้ยมีจะตายหรอมีคนจะตายหรอเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน แตกไปหนึ่งมีเอาอีกปะล่ะเอาอีกปะล่ะอุ้ยเฮ้ยอ้าวพุ่งผิดพุ่งผิดเหรอแตกไปสอง เฮ้ย เออ <laughs> ชิบหายโอ้ยเชี่ยแล้วชิบหายแล้วโดนซูมได้เรียบร้อย หมวกกับผมมันไม่กันนี่ว่ามันกันแค่อันติบาดังครับเท่าที่ผมจำได้นะ เอากันอีกแล้วเกมนี้ไอ้ตายไม่ตายอ่ะนะเอ้ยไม่ตายเฉยโอเคเดี๋ยวไปเก็บงานให้โอ้โหกี่ตัววะน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บงานได้เก็บงานให้สักตัวหนึ่งไปมาจะเอาเหรออ้าวชิบหายแล้วไม่ เอา แตกไปดีเอาจะเอาอีกตัวละน้องเอาอีกปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ย Natalia จะกลับปะ Natalia จ๋า เอ้ยมันยังไงเอ้ยเปิดหมอกว่ะเออมันรู้ทันว่ะไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก็ได้มาอยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนแล้ววะ เอ้าเอาอยู่นู่นโอ้โหตายปะน่ะเอาไม่ตายเพื่อน ตายปะน่ะ ตายอยู่น่าจะไม่ตายฮัลโหล ดักครับผมทุกคนดักรอคนมา ulti ของเราทุกคนมันทำได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะ ulti หนี ulti เข้านะเฮ้ยมีคนหายตัวมาว่ะ เอาปะล่ะเอ้ยเอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอเอ้ยเอาขับป้อมเลยเหรออุ้ยแรงนะใช้ได้นะ <laughs> พูดแต่ถามว่าเอาเลยเอาเลยตายไปแล้ว มาแล้วอุ้ยเหี้ยกันไกลแตกไปหนึ่ง เราไม่ โอ้โห เลนลี่แม่งตีโคตรแรงอ่ะตายปะน่ะสวยใช้ขอบเก็บบอลเลยครับไปแล้วจ้า กลับกันไหม <laughs> รู้สึกว่าเราเอ้ย Natalia <laughs> โคตรห้าวอ่ะเลือดก็ไม่ใช่มีเดี๋ยวโคตรห้าวเลยตอนเนี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย Oh my goodness โอเคครับผมแล้วก็ของแก้ทาง Natalia ทุกคนมีประมาณ 2-3 ชิ้นนะชิ้นแรกก็คือชิ้นเนี้ยเกาะโบราณนะครับผม แล้วก็ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็น วายุพิภพไม่ใช่วายุพิภพจีหรือเปล่าวะที่มันเป็นกันกายภาพอะทุกคนอันนั้นก็กันกายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Natalia ตีเป็น damage กายภาพนะผมเอาแค่แข็งเลยออกแค่แข็งไปเลย <laughs> เอาปะล่ะเอาปะล่ะน้องเอาปะล่ะ อยู่ที่ป้อมไม่เฉยหรอกไม่งั้นนะมึง มันจะเอาหรือเปล่าวะทีมมันอ่ะ เอ้ยมันจะเอาปะเนี่ยสรุปเนี่ยเดินไปเดินมาเอ้ยน่าจะวินเข้าไปละ เอ้ยมันเอาเลยเหรอเกินเปล่า Natalia เลดลี่ตายมันอ่ะเลดลี่ไม่ตายด้วย มาแล้วจ้า โอ้โหไม่ถึงเฮ้ยมันสู้ไม่แก้วเหรอ20 คิวทุกคนเป็นไงล่ะโอ้โหหลอดดีบ้านแตกวะได้เฮ้ย <laughs> กำลังไปเพื่อนๆ หลอดน่าจะตายแล้วกำลังไป เฮ้ย20 คิวนี้ผมว่าใช้ได้นะเกมนี้คือแบบไล่ฆ่าโคตรมันอ่ะ มาแล้วจ้ามีใครแหลมหรือเปล่า มีใครอยากไปคุยกับลากมะม่วงหรือเปล่า มีใครแหลมมั้วะ เฮ้ยมีมาแล้วจ้า ยาฮู แตกไปหนึ่งเหลือกี่ตัววะเอ้ยเหลือตัวเดียวตัวอะไรเอ่ยเลดลี่เอ้ยไม่ใช่เลดลี่ Natalia อ่ะแตกแค่นั้นแหละ เรียบร้อยลาปูอ๋อไม่สนใจครับผมตีแต่ป้อมอะเกมชนะป้อมเว้ย <laughs> มาดีมาดีมาดี <laughs> นี่แหละครับผมเกมขาดจะทำอะไรก็ได้ครับผม <laughs> โอ้ยตายเถอะ โอ้ยเมื่อยชิบหายโอเคครับผมสำหรับการเล่น Natalia ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านเพื่อนชอบเนี่ยอย่าลืมกด Like นะผมชอบมากอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำเกี่ยวกับตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยตัวของผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายครับเนอะเป็นไง21 คิวอะครับนน <laughs>